สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมทั้งหลาย วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา อากาศกำลังหนาวเลย ก็มีเวลาก็ มาสาธยายธรรม ให้ฟังกัน วันนี้จะสาธยายธรรมเรื่องปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ ข้าพเจ้าก็ขออนุญาต อยู่ด้านหลังกล้องนะครับ ครับเพื่ออธิบาย อธิบายไปตามตัวหนังสือ ให้ดูใกล้ๆก่อน วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทนี้ก็ <coughs> คลิปแรกเลยอธิบาย ปฏิจจสมุปบาทอย่างละเอียด แล้วก็ ท่านผู้ชมทั้งหลายก็บางครั้งก็ไม่ได้เข้าไปดูใช่ไหมคลิปแรก ที่อธิบายปฏิจจสมุปบาทนะ ก็ไม่เป็นไร มาคลิปนี้วันนี้ช่วงนี้ ข้าพเจ้าก็จะหยิบยกปฏิจจสมุปบาทมาย้ำความทรงทรงจำ ที่ที่เคยดูสำหรับ ผู้ที่เคยเข้าไปชมคลิป ม้วนที่หนึ่งแล้ว ก็คือได้เห็นได้รู้มาบ้างแล้วแต่สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยได้ชมปฏิจจสมุปบาทข้าพเจ้าก็ขอเชิญชวนท่านมา รับฟังรับชมกันได้เลย <coughs> อันนี้ก็อธิบาย ไปขั้นเป็นขั้นเป็นตอนก่อน ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เขามีสิบสองข้อนะ มีอวิชชา อวิชชาสังขารวิญญาณรูปนามสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพ ชาติแล้วก็ชรามรณะ นี่คือข้อที่สิบสอง เอ่อตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ จะมาแบ่งแบ่ง แบ่ง แบ่งเนี่ยแบ่ง ต้องแบ่งปฏิจจสมุปบาทต้องแบ่งสามขั้นตอน หนึ่งขั้นตอนก็ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขที่ห้า คืออวิชชาสังขารวิญญาณรูปนามสลายตนะเนี่ยอันเนี้ยกลุ่ม ส่วนหนึ่งคือขั้นตอนที่หนึ่ง ส่วนขั้นตอนที่สองเนี่ย จากข้อหกถึงข้อสิบเอ็ด ผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติอันเนี้ยเป็นขั้นตอนที่สอง และส่วนขั้นตอนที่สามนี่คือข้อเดียว ชรามรณะเนี่ยข้อที่สิบสองเนี่ยขั้นตอนที่สาม ฉะนั้น ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยจะต้องมีสามขั้นตอนตามที่ข้าพเจ้าอธิบายมาเนี่ยนะ มีสามขั้นตอน แล้วก็ ทั้งสิบเอ็ดข้ออันเนี้ยที่กล่าวว่าเขาอยู่โลกิยะนะ ส่วนชรามรณะตัวนี้เขาไม่ได้อยู่โล เขาไม่ได้อยู่โลกิยะ แต่เอาแค่เอาเอาตัดแค่ข้อ ข้อที่สิบเอ็ดเนี่ยเขาอยู่โลกิยะ และเราก็มาแบ่งมาแบ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งกัน ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย คือ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยอวิชชาสังขารวิญญาณรูปนามสลายตนะเนี่ย กลุ่มของเขามีเขามีกลุ่มนะ เขามีกลุ่มเนี่ย เขามีกลุ่มเขา กลุ่มของเขาเนี่ยก็ มาติกาข้อที่สิบสี่วรรคแรก ที่พระก็ไปสวดงานศพนะ หินาธรรมานะอันนี้คือคือหัวข้อ หัวข้อมาติกาข้อที่สิบสี่ วรรคแรก และต่อมา อันนี้เขาก็อยู่ในกลุ่มนี้นะกลุ่มขั้นตอนที่หนึ่งนะ แล้วก็ต่อมาไตรเพศ เดี๋ยวจะมาอธิบายไตรเพศให้ฟัง ลองไล่ตรงนี้ไปก่อน อ่ากลุ่มเขาก็มี หินาธรรมาไตรเพศขันธสันดานขันธ์ห้าอนุสัยโทโสโทสะราคะโลภะโมโหโมหะ กามาอาสวะภวาอาสวะทิฏฐาอาสวะ และก็ข้อสุดท้ายคืออวิชชาอาสวะ อาสวะนี่ หมายถึงพลังนะเป็นพลังอำนาจที่ห่อหุ้มอยู่อะ อาสวะคือพลังอำนาจ อ่า ตอนนี้ก็เรา พอกล่าวกล่าวตรงนี้เสร็จแล้ว เป็นขั้นตอนนี้อันนี้คือกลุ่มของเขานะแต่ที่ยังไม่ได้เอามาใส่รวมด้วยก็คือ สังโยชน์ สังโยชน์สิบข้อเนี่ยเขาอยู่ในนี้ แต่ไม่ได้เขียนวันนี้ไม่ได้เขียนเพราะว่าหน้ากระดานมันเต็ม ก็เอาเอาเฉพาะแค่นี้ พอค่อยๆเข้าใจ ไปทีค่อยๆเข้าใจไปทีละอย่างอืมและตอนนี้ยกมาสิ่งนี้ นะ อันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกแปด เอ่อ อันนี้ไตรเพศมาขยายไตรเพศก่อน ไตรเพศไตรจะต้องมีสามหนึ่งสองสาม คำว่าไตรเนี่ย เอ่อให้สังเกตดูนะที่ไหนคำว่าไตรขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีสาม ถ้ามีสี่ก็คือการเติมเข้ามาอันนี้ก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เฉพาะไตร คำว่าไตรของอักษรศาสตร์แล้วจะต้องมีสามอย่าง อ่าไตรเพศเพศเนี่ยก็คือเพศแล้วนะอืมไตรเพศ เอ่อไตรก็จะต้องมีมีชายมีหญิงมีอวิชชา มีชายมีหญิงอวิชชาอวิชชาสามอย่างนี้แหละ สามอย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่า อิทัปปยการเนี่ยเนี่ยอิทัปปยการคือเป็นเหตุเป็นปัจจัยอ่ะ อ่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยอ่ะ นะแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็มาอธิบายตรงนี้ ชายหญิง ก็มีปฏิสัมพันธ์กันเนี่ย ชายกับหญิงปฏิสัมพันธ์กัน อวิชชาที่เขาอยู่ภายในเขาก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารใช่ไหมเนี่ยนี่นี่ นี่ นี่ อวิชชาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขารตัวนี้ก็คือตัวอ่อนของมนุษย์นะเรียกว่า กาละละ สังขารคือตัวอ่อนของมนุษย์ เรียกว่ากาละละ อวิชชาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารอันนี้เกี่ยวกับภายในนะ เออเกี่ยวกับภายในคือนามภายในเนี่ยตัวนี้เป็นนามภายในแต่ส่วนชายกับหญิงเนี่ย เป็นรูปภายนอก รูปภายนอกเขาปฏิสัมพันธ์กันแล้ว อวิชชาที่อยู่ภายในจะต้องทำหน้าที่ หน้าที่ของเขาก็คือ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร และ สังขารก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณฮะ เนี่ยอิทัปปยการอธิบายเรื่องนี้ก่อนอิทัปปยการคือเป็นเหตุเป็นปัจจัยสืบต่อฮะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยอาการของเหตุที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มีการสืบต่อต้องมีการสืบต่อนะ จะต้องมีการสืบต่อขั้นตอนของอิทัปปยการคือการสืบต่อที่มาจากเหตุ อ่าดูนี่อวิชชา จริงๆก็เริ่มต้นมันเริ่มต้นจากอ่าอ่าชายกับหญิง แต่ก็สามอย่างนี้แหละ สามอย่างเขารวมกันเนี่ย ชายกับหญิงอวิชชาเนี่ยเป็นเหตุ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารเนี่ย สังขารเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดรูปนาม รูปนามเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะตรงนี้ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกเรียกว่าขันธสันดาน ขันธสันดาน และต่อมาเนี่ยข้อที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ย อันนี้คือขันธ์ห้า ผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติเนี่ย อันนี้เรียกว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหม เออก็รูปก็มีหนึ่งแต่นามก็มีสี่แต่ว่า เออ รูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยสังขารก็อยู่ตรงนี้ เอ่ออยู่ในขันธ์ห้าเนี่ยสังขารนี่ก็คือการปรุงแต่งนะ เอ่อสังขารที่อยู่ในขันธ์กับ สังขารที่ขันธ์ห้าไม่เหมือนกันนะ เอ่อสังขารในขันธ์ห้าคือรูปกาละ สังขารในขันธ์ห้าคือมโนปรุงแต่ง มโนหรือจินตนาการอะไรก็สุดแล้วแต่นั่นเรียกว่าปรุงแต่ง เนี่ยขันธ์ห้าเราปรุงแต่ง อันนี้เป็น สองขั้นตอนแล้วนะ แต่ส่วนขั้นตอนที่สามนี่เขาเขาไปอยู่ที่โลกุตระแล้วตัวเนี้ย อยู่อยู่เขตแดนอยู่เขตแดนยังไม่ข้าม ข้ามไม่ได้ ก็อยู่เขตแดนนั่นแหละ อยู่เขตแดนระหว่างโลกิยะกับโลกุตระนั่นนะ แต่ว่า ชราตัวชราเนี่ยตัวกิเลสตัวเนี้ยเขาข้ามไปโลกุตระไม่ได้แต่เขาอยู่เขตแดน เขตแดนที่ว่าติดต่อกันเนี่ย เขตแดนติดต่อกันระหว่างโลกโลกิยะกับโลกุตระเนี่ยอันเนี้ยชราเนี่ยเขากำลังเป็นเอ่อเป็นคนชราอยู่ตรงเขตแดน อ่าเขตแดนก็คือว่าอีกส่วนหนึ่งข้ามโคตรไปแล้ว อีกอีกส่วนหนึ่งที่ชรา มรณะนี่เขาก็ชราเนี่ยเขายังไม่มรณะนะ อ่าแต่ต่อไปเขาต้องมรณะแต่เขาเป็นคนแก่คนชราที่เฝ้าอยู่ กับอาการขันธ์ห้าเนี่ยนะเอ่อเรียกว่าอยู่ใกล้ติดชิดกับโลกุตระนั่นแหละ แต่ประจำอยู่ที่โลกิยะ กำลังจะเป็นยานข้ามโคตรนะอันนี้นะ อ่าตอนนี้มา มาดูมาดู มาดูตรงนี้อธิบายตรงนี้ก่อน รวมทั้งหมดเนี่ย รวมทั้งหมดเนี่ย เอ่อ ตรงเนี้ยคือเรือนอวิชชารวมทั้งเอ่อเอ่อ อะไรนะสังโยชน์ สังโยชน์สิบข้อรวมสังโยชน์ด้วยเขาคือขันธสันดาน ขันธสันดานที่อยู่ภายในนะ แต่ขันธ์ห้าเนี่ยเขาก็มามีอาการอยู่ข้างนอก เนี่ย ขันธสันดานกับขันธ์ห้าเนี่ยต่างกัน ต่างกันว่าภายในกับภายนอก และภายในเนี่ยเขามีอะไรตั้งแต่ อนุสัยโทโสโทสะราคะโลภะโมโหโมหะกามาอาสวะภวะอาสวะทิฏฐาอาสวะอาชิอวิชชาอาสวะเนี่ย เนี่ยอยู่ภายในทั้งหมดเลยแต่แล้วแล้วข้าพเจ้าก็หยิบยกเอามาทำเป็นขาเนี่ยกามาอาสวะเนี่ยเห็นไหม กามาเนี่ยนี่นี่ยกออกมาไว้เนี่ย ขา ขาแรก ขาที่สองเนี่ย คือภวา เนี่ยภวาอาสวะ แล้วก็ขาที่สามคือทิฏฐาทิฏฐาอาสวะ รวมๆทั้งหมดแล้วเรียกว่าอวิชชาอาสวะ แล้วก็กามาเนี่ย กามาเนี่ยถ้าเราตัดสระอาออกจะเป็นกามใช่ไหม กามนี่เป็นการแสวงหานะ กามแปลว่าเป็นการแสวงหา เอ่อยกตัวอย่างศีลข้อสามมาเปรียบเทียบ ศีลข้อสามนี่ เอ่อเขากล่าวว่าไงเขากล่าวว่ากาเมสุมิจฉาจาราใช่ไหม กาเมตัดสระเอออกก็คือกาม กามาตัดสระอาออกก็คือกามกามแปลว่าแสวงหา แล้ว กาเมสุมิจฉาสุมิจฉาคือทุจริต อ่ะ สุมิจฉานี่นะคือทุจริตตัวนี้นะ อันเนี้ย สุมิจฉาจารา จาราก็ จอจานสระอารอเรือสระอา ถ้าตัดสระอาออกก็คือคือจร นะ สามศัพท์คนเนี้ยก็มี จรกับทุจริตและก็การแสวงหา มีสามศัพท์ถ้าเอามาลอยเรียงกันก็ จะกล่าวได้ว่าการแสวง การจรไปแสวงหาในสิ่งที่ทุจริตหรือในสถานที่ทุจริตอันนี้เราคือศีลข้อสาม กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีเนี่ยก็เป็นของทางพระไป เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอันนี้เป็นเป็นเป็น เป็นของของพระท่านกล่าว แต่เนื้อหาเนื้อความเนี่ย ถ้ากล่าวก็กล่าวก็คือว่า ท่านทั้งหลายนั่นแหละ จงอย่าจรไปแสวงหาในสิ่งที่ทุจริต นะนี่เฉพาะศีลข้อสามนี่แปลตามตัวอักษรนะแต่ถ้าเอาตามความเข้าใจของ เอ่อท่านทั้งหลายแล้วครูบาอาจารย์สอนก็ท่านก็จะบอกว่า อืมให้ควรละเว้นเพศตรงข้ามเกี่ยวกับ เอ่อของผู้อื่น เอ่อเพศหญิงที่มีสามีแล้วหรือเพศชายที่มีภรรยาแล้วไม่ควรนอกละเมิดให้มันผิดศีลใช่ไหม เขาเขากล่าวกันไว้อย่างนั้นใช่ไหมก็เรียกว่าศีลข้อสามเนี่ยถ้าเอ่ยถึงศีลข้อสามแล้วนะ ศีลข้อสามก็ข้อหนึ่งก็ปานาข้อสองอทินนาข้อสามก็คือกาเมถ้ากล่าวถึงว่าข้อกาเมแล้วก็เอานั่นแหละคนนั้นจะต้องอ่าไปมีกิ๊กมีกักอะไรกันระหว่างที่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่ว่าต่างคนต่างไปมีกิ๊กมีกักอะไรกันนั่น อันนั้นเขาก็จะหยิบยกเอาศีลข้อที่สามมา กล่าวอ้างเพื่อห้ามปราม ว่าเป็นของไม่ดีใช่ไหมอ่าแต่ว่าข้าพเจ้าถอดถอดเนื้อหาตามความหมายของภาษาศัพท์นะ ภาษาศัพท์กามากตัด อ่ากามากแปลตัดอาออกก็แปลแปลว่ากาการแสวงหาถ้ากาเมตัดสระเอออกก็คือการแสวงหา การแสวงหาในสิ่งที่ทุจริต ก็อย่าจรไปจาราก็คือจร จารากับตัดสระอาออกคือจร อาจรไปในสถานที่ทุจริตหรือที่ไหนทุจริตเนี่ยอย่าไปแสวงหานี่นะเสียงข้อสามก็ตามอักษรเขากล่าวว่าอย่างนั้นนะ อ่าไอ้ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องภวา ภวาเนี่ยภวาคือภพนะภพเนี่ยภพตัวเนี่ยภพจากภพก็ไปสู่ชาติเนี่ยเนี่ยอันเดียวกันเนี่ยภพเนี่ยนะ ภพอ่ะ และภวาตัวเนี้ย เอ่อภวาคือภพเนี่ยภวาเนี่ยก็ เอ่อคลิปก่อนๆก็เคยเอ่อเปรียบเทียบไปฟังแล้ว แต่ว่าคลิปนี้ก็จะย้ำเอามาให้ท่านได้เข้าใจได้ได้ฟังได้เข้าใจกันอีกสักครั้งหนึ่ง ภวาแปลว่าภพ ถ้าเราจะกล่าวกันว่าภวาแปลว่าภพเนี่ย มันมโนไม่ถูกนะมันจินตนาการออกไปก็ไม่ถูกก็จะต้องหา ผู้เป็นอาจารย์อาจารย์อะไรเขาอธิบายให้ฟังอะไรเงี้ยนะ แต่ก็ก็ตามตามครูบาอาจารย์ ท่านกล่าวยังไงก็ลองฟังดูนะแต่สำหรับข้าพเจ้าความคิดความเห็นของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้ากล่าวเนี่ย ก็จะกล่าวเป็นว่า ภวาแปลว่าภพ เมื่อเราไม่เข้าใจแจ่มแจ้งว่าภพเนี่ยมันคืออะไร เออเราก็ยกเอา เมล็ดมะม่วงมาเปรียบเทียบ เมล็ดมะม่วงเนี่ยเวลาเขาแก่เขาสุกแล้วเราก็เอาเนื้อมากินใช่ไหมแล้วก็เหลือเมล็ดในเนี่ยเหลือเมล็ดในแล้วก็เอ่อพอกินเนื้อเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดนี่มาปาดเอามีดของมีคมมาปาด ปาดหัวปาดท้าย ปาดปาดให้ปากมันอ้านะไอ้ข้างล่างก็ให้มันอ้าได้ข้างบนก็อ้าได้ และก็เอาไปแช่ในภาชนะอะไรกลมๆใส่น้ำอย่าให้ท่วม แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักหนึ่งเดือนเขาจะมีผุดต้นใหม่ผุดขึ้นมา ที่ต้นใหม่ก็ก็เหมือนกับชาติใหม่นะที่ขึ้นมานะ ต้นใหม่ และเราก็ไปแกะดู ไปแกะดูข้างในเมล็ดมันเนี่ย เขาจะมี เอ่อก้อนขาวๆเอ่อไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรส เอ่อเป็นก้อนขาวๆแล้วเขาก็มีตะปุ่ม แตกต้นออกมาเป็นต้นใหม่ ต้นใหม่ และไอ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 ก้อนขาวๆเนี่ยที่ไม่ไม่มีรสไม่มีกลิ่นเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าพีชะสืบต่อ เขาเรียกผีมันเขาเป็นก้อนสีขาว เป็น เอ่อเป็นก้อนขาวๆที่เรียกว่าพีชะสืบต่อสืบต่อไปเป็นต้นใหม่อะ อันนั้นก้อนขาวๆก็ไปแปรสภาพเป็นต้นใหม่เรียกว่าพีชะสืบต่อและภวากับภพนี่ก็เหมือนกันภวาคือภพเนี่ยนะ อันนี้ภวา ขาที่สาขา ขาในอ่ะภวาภวาแปลว่าภพ ภพเนี่ยเขาก็สืบต่อไปเป็นชาติใหม่ เป็นบุคคลก็เป็นบุคคลใหม่ใช่ไหม อ่าภพนี้ เอ่อรูปสูญสลายดับขันไป แล้วก็ไปเกิดเป็นชาติใหม่อีกแต่ภพเนี่ยไปที่ ก็หอบหิ้วกันไปนี่แหละนะ ภพที่ บุคคลทุกคนเนี่ยสร้างสมไว้นะ ภวาเนี่ย คือสร้างสม เหมือนก็ สร้างสมเชื้อไว้นั่นแหละ ดีชั่วอะไรผิดถูกอยู่ในนี้หมดนะ อ่าภพเนี่ย เราจะประพฤติดีจะประพฤติชั่ว จะพูดจะคิดอะไรทำอะไร เขาบันทึกอยู่ในกองภพนี่หมด อ่า เนี่ยกองกองกองภพเนี่ยเขา ก็สืบต่อไปสู่ชาติหน้านะอันนี้ภวานะภวาแปลว่าภพภพแปลว่าพีชะสืบต่อเปรียบเทียบนะพีชะเป็นศัพท์เปรียบเทียบนะ อ่าแต่ภวาเนี่ยก็คือภพเนี่ย ที่ว่า อะไรมีอยู่ชื่อหนึ่งอะ ท่องภพ ท่องไปในภพต่างๆอะแต่ไม่มีชื่อบอกว่าอะไรอะนะเดี๋ยวจะมากล่าวให้ฟังว่า อะไร อ่าที่เขา ที่ครูบาอาจารย์เขาก็มันตอบไม่ได้ว่าอะไรที่ท่องไปในภพต่างๆอะ อ่าจิตก็ไม่ใช่วิญญาณก็ไม่ใช่นะ อ่าเดี๋ยวก็มาทีหลังเอาตอนนี้มาตรงนี้ทิฏฐา ทิฏฐานี่เป็นขาที่เห็นผิดนะ จะต้องเห็นผิดตลอดเวลา ทำไมถึงว่าแปลกใจไหมทำไมถึงมีความเห็นผิดตลอดเวลา เออ ความเห็นผิดนี่เป็นเฉพาะ เฉพาะเราเป็นมนุษย์ที่ เอ่อเป็นมนุษย์ที่ยัง อยู่โลกียะ ยังเป็นปุถุชนอยู่ใช่ไหมเราเป็นมนุษย์ที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ใช่ไหม เออ อ่าเดี๋ยวจะจะเลื่อนให้ดูหน่อย เราเป็นมนุษย์ที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ เนี่ยทิฏฐาเนี่ย ทิฏฐาเนี่ยเรามีขาเนี่ยอ่านี่สมมติว่าเป็นเรานะ อันเนี้ยขาเนี่ย คือความเห็นผิดทิฏฐาก็คือทิฏฐินั่นแหละ ทิฏฐิกับทิฏฐาอันเดียวกัน ที่แปลความก็คือเห็นผิดและทำไมถึงว่าเห็นผิดตลอดเวลา ก็เพราะเราอยู่ใต้อำนาจของอวิชชาไงอยู่ใต้อำนาจของอวิชชาเนี่ยเนี่ยและอวิชชาเนี่ยเขาเดินทางขวางอ่ะ เห็นไหม อวิชชาก็เดินทางขวางอ่ะนะ เอ่อ อวิชชาคือนาม คลิปแรกที่อธิบายเรื่องเรื่องเรื่องเดรัจฉานเนี่ยเนี่ยเอาเดรัจฉานก่อน เดรัจฉานเนี่ยนะเดรัจฉานเนี่ยที่ว่าเป็นชื่อของทางเนี่ย อ่าเป็นชื่อของทางไอ้เขาเรียกทางขวางอ่ะ อ่าหลายคนก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นทางขวางได้ยังไงอะไรมาขวางทาง ไม่ใช่อะไรขวางทาง ก็ทางมันขวางขวางทางไอ้ตรงนี้ เอ่อที่ขวางเนี่ยก็คือน้ำเนี่ยเป็นตัวขวาง ถามว่าขวางเนี่ยเอ่อ ตัวเราไปเรามนุษย์เราไปขวางอะไรตัวรูปไม่ได้ไปขวางอะไรเลย ตัวรูปนี่เขาเดินขาสองขาก็เดินไปอย่างนี้ แต่ว่าน้ำเนี่ยเขาเดินสามขา